สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้หวานหวานๆจะพาไปส่อง โคตรพยากรณ์เซียนลูกยาง ว่าแมตช์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า จะออกมายังไง เข้าสู่ Day Two ของทัวร์ความมันคือยกกำลังสองแน่นอน วันนี้ทีมใหญ่จัดเต็มลงครบทุกเมืองในไทย ไปดูกันโลดว่าใครรอดใครเละแบบคาดไม่ถึง ที่เชียงใหม่ สิบหก นาฬิกา โดมินิกัน versus โคลอมเบีย เซียนบอกว่าราชินีแห่งแคริบเบียนอย่างโดมินิกันคือโหดมาก ทั้งพลังบุกและบล็อกสูงปรี๊ด โคลอมเบียถึงจะพัฒนาไว แต่เจอของแข็งงานนี้ไม่น่ารอด ฟันธงโดมินิกัน สาม ต่อ ศูนย์ ที่เชียงใหม่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที จีน versus เม็กซิโก จีนคือทีมเต็งตลอดกาล ตัวสูงเกมไว เกมคม ส่วนเม็กซิโกถึงจะเหนียวแต่สู้ไม่ค่อยทัน ฟันธง จีน สาม ต่อ ศูนย์ หรือ สาม ต่อ หนึ่ง ที่ภูเก็ต สิบเจ็ด นาฬิกา เยอรมนี versus เคนยา อินซีลึกเกมเป็นระบบจัดจ้าน เคนยาพลังดีแต่ยังไม่เป๊ะพอ ฟันธง เยอรมนี สาม ต่อ หนึ่ง ที่ภูเก็ต ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที โปแลนด์ versus เวียดนาม ลือกันว่าเวียดนามจะโดนยำใหญ่ โปแลนด์ยุคนี้คือ top world นำโดยสตีเซียก เกมรุกหนักบล็อกสูง ส่วนเวียดนามเร็วจะเจอกำแพงยักษ์คือจอด ฟันธง โปแลนด์ สาม ต่อ ศูนย์ ที่กรุงเทพ สิบเจ็ด นาฬิกา ญี่ปุ่น versus แคเมรูน ญี่ปุ่นคือที่สุดของทีมเวิร์ก เกมรับเหนียวหนึบ เกมรุกสปีดสูง แคเมรูนมีพลังแต่detail ยังไม่ถึง ฟันธง ญี่ปุ่น สาม ต่อ ศูนย์ ที่กรุงเทพ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที เซอร์เบีย versus ยูเครน แชมป์เก่าสองสมัยอย่างเซอร์เบียยังโหดเหมือนเดิม มีบอสโควิดนำทัพ ยูเครนคือทีมดีนะ แต่หยุดพลังเสิร์ฟยังไงไหว ฟันธง เซอร์เบียชนะขาด ที่โคราช สิบหก นาฬิกา แคนาดา versus บัลแกเรีย คู่เด็ดสุดสีของวัน แคนาดามีอเล็กซาเกรย์ บัลแกเรียมาตรฐานสูง เกมนี้วัดกันที่ใครพลาดน้อยกว่า ฟันธง ไม่ สาม ต่อ หนึ่ง ก็ หนึ่ง ต่อ สาม ที่โคราช สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ตุรกี versus สเปน สุลต่านลูกยางตุรกีโหดจัด ทั้งวากาสและคาราคูด เกมรุกคือติดอันดับโลก ส่วนสเปนคือยังห่างหลายสเต็ป ฟันธง ตุรกี สาม ต่อ ศูนย์